สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำแป้งครองแครงฟักทอง บอกวิธีทำให้แป้งนุ่มหนึบหนับ ก่อนไปรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำฟักทองหั่นชิ้นไปต้มก่อนนะคะ ในขั้นตอนต่อไปก็ให้ตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เป็นฟักทองที่เราหั่นชิ้นเสร็จแล้วนะคะ ลงไป ในขั้นตอนนี้ก็ใส่ใบเตยลงไปต้มรวมกันเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟได้เลย เราจะใช้เป็นไฟกลางนะ แล้วก็ต้มไปอีก 15 นาที เพื่อให้ฟักทองเปื่อยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดฝาหม้อไว้ด้วยนะคะ ในช่วงที่เราให้ฟักทองเปื่อยนะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนแป้งมันไว้รอเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มฟักทองครบเวลาแล้วนะคะ ฟักทองของเราก็เปื่อยดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปผสมกับแป้งมันกันเลย ก่อนที่เราจะนำฟักทองลงไปผสมนะคะ ก็ทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลาง จะได้สะดวกง่ายต่อการผสมนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เฉพาะเนื้อฟักทองค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใส่ฟักทองลงไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ไม้พายในการบี้ฟักทองให้ละเอียดค่ะ พอบี้ฟักทองละเอียดดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะค่อยๆคนผสมกับแป้งไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเข้ากันดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้แป้งของเรายังมีลักษณะที่ร้อนอยู่นะ เราก็จะใช้เป็นไม้พายในการคนผสมค่ะ ตอนนี้แป้งก็เริ่มอุ่นเริ่มที่จะใช้มือนวดได้แล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดแป้งค่ะ ในขั้นตอนที่เรานวดแป้งนะ ถ้าแป้งมีลักษณะที่แฉะ แนะนำให้ใส่แป้งมันลงไปผสมได้ค่ะ หรือถ้าแป้งแห้งเกินไปก็สามารถทยอยเติมน้ำร้อนได้นะคะ แต่อย่าใช้เป็นน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาผสมนะ เพราะจะทำให้ตัวแป้งเหลวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะปั้นง่ายแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะพักแป้งไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้แป้งของเราได้อิ่มน้ำนะ เราจะพักแป้งอยู่ที่ 15 นาที ส่วนขั้นตอนในการพักแป้งแนะนำให้ใช้ภาชนะปิดไว้ด้วยนะคะ เพื่อกันไม่ให้ตัวแป้งโดนลมค่ะ เดี๋ยวตัวแป้งจะแห้งนะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมานวดแป้งก่อนนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนวดเพื่อให้แป้งของเราได้คลายตัวค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้เวลานวดนานนะคะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะกดตัวครองแครงนะคะ แนะนำให้โรยแป้งมันบางๆ ที่ภาชนะด้วยนะ เพื่อกันตัวแป้งครองแครงติดภาชนะค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้แป้งมันทาที่พิมพ์ด้วยนะ เพื่อกันตัวครองแครงติดค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะปั้นแป้งก่อนค่ะ ให้เป็นลักษณะทรงกลมหรือทรงรีก็ได้นะ เอาตามที่เราถนัดเลยค่ะ ส่วนขนาดของชิ้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ ใครชอบชิ้นใหญ่ก็ให้ปั้นใหญ่ค่ะ ส่วนของเราก็จะเน้นชิ้นเล็กไว้นะคะ จะได้ทานง่าย ขนาดของชิ้นก็จะประมาณนี้เลยนะ จากนั้นเราก็จะนำมากดใส่พิมพ์ให้ดูค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ให้ดูตามได้เลยนะคะ วิธีการกดแป้งก็ไม่ยากค่ะ หยิบก้อนแป้งขึ้นมา จากนั้นก็กดใส่ลงไปในพิมพ์ แล้วก็ม้วนไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กดตัวครองแครงเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปต้มกันเลยนะ ต่อไปก็ให้ตั้งน้ำค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรงนะ แล้วก็ใส่ใบเตย ลงไปต้มรวมกันเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นก็ให้เรารอจนกว่าน้ำจะร้อนเดือดขึ้นมา ในระหว่างที่รอให้น้ำเดือด เราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นน้ำเปล่าไว้สำหรับแช่ตัวครองแครงค่ะ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะ หรือใครต้องการใช้น้ำเย็นจัดก็ได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำแป้งลงไปต้มกันเลยค่ะ พอใส่แป้งลงไปต้มเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคนเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งติดก้นหม้อนะ ส่วนในขั้นตอนนี้ไม่ต้องคนบ่อยนะคะ คนแค่ประมาณนี้ก็พอค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ต้มไปจนกว่าแป้งจะลอยตัวขึ้นมา ส่วนในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าตัวแป้งลอยตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ก็แสดงว่าแป้งของเราเริ่มสุกแล้วค่ะ แต่ยังไม่สุกดีนะ เราก็จะคนเพื่อเป็นการกลับด้านแป้งหนึ่งรอบค่ะ ทำแบบนี้จะช่วยทำให้แป้งของเราสุกเสมอกันดีนะ คนเสร็จก็ให้เราต้มต่อไป 3 นาที เพื่อให้แป้งของเราสุกทั้งข้างนอกและก็ข้างในค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแป้งด้วยนะ ถ้าใครทำชิ้นใหญ่ก็ต้องใช้เวลาต้มนานกว่านี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มครองแครงครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตักขึ้นไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ค่ะ สีของตัวครองแครงก็สวยมากเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราใส่ลงไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าแบบนี้นะ เราจะใช้เวลาแช่อยู่ที่ 20 นาทีค่ะ เพื่อให้ตัวครองแครงของเราได้อิ่มน้ำนะ เวลาเรานำไปทำขนมหวาน ตัวครองแครงของเราก็จะไม่อืดค่ะ และที่สำคัญเลยในการเราแช่น้ำไว้แบบนี้นะ ก็จะทำให้ตัวครองแครงของเรามีความนุ่มหนึบมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ครองแครงไว้ในน้ำครบเวลาแล้วค่ะ ลักษณะตัวครองแครงของเราก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สีสวยน่าทานมากเลยนะคะ และที่สำคัญเลยตัวครองแครงของเราก็จะมีความใสเงาทุกตัวเลยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะตักตัวครองแครงของเราขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำตัวแป้งครองแครงฟักทอง ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ